สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมา พูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ย เห็นกันชัดๆอยู่นะครับมี ตัวกัปปะอย่างนี้มีน้องใส่ชุดกัปปะอย่างนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องหมายเลขสิบแปดน้องยาหยี ณัฐธิดาสนานิสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ เป็นโอชิของผม คนหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ช่วงเนี้ย ได้เจอน้องบ่อยเลยนะครับเพราะว่า น้องออกงานติดติดกันหลายงานแล้วนะครับยิ่งในส่วนของงานโรดโชว์ ในซิงเกิลใหม่ล่าสุดซิงเกิลที่สิบห้าของวง คิโบโตกิรีเฟนแค่นี้ก็พอใจแล้วเนี่ย น้อง ออกแบบสองครั้งติดติดกันเลยนะครับก็ ว้าวมากๆแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะครับผมไปดูน้อง ออกโรดโชว์ทั้งสองครั้งติดเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามีเรื่อง ให้พูดถึงน้องเยอะแยะมากมายเลยตลอดโรดโชว์ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาที่ผมได้เจอน้องนะครับสิ่งที่ ผม อยากบอก น้องมากที่สุดเลยก็คือการที่น้อง เก่งขนาดนี้เนี่ย ผมแบบ ก็พอใจแล้วนะตามชื่อเพลงเลยนะครับอ่ะหลายคนงงๆว่า น้องเก่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตามน้องแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะบอกให้เป็นในส่วน ต่างๆเป็นข้อๆไป ในส่วนของงานโรดโชว์นี้นะครับที่ผ่านมา อ่ะอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตนะคือผมแบบไป ไปดูโรดโชว์น้องๆเนี่ยผมไม่ได้แบบไปหวีดอย่างเดียวแล้วก็ ไปแตะมือให้ทัดแล้วก็จบกันนะผมก็ทำ ผมก็ สังเกตอยู่แหละว่าน้องเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอย่างน้องยาหยีนี่เป็นโอชีของผมด้วยผมก็สังเกตอยู่ตลอดว่า อ่ะน้องเป็นยังไงบ้างนะครับก็ พูดถึงในส่วนของ การร้องการเต้นบนเวทีก่อน ต้องบอกว่า โหมันมันถึงเวลาแล้วครับที่น้องได้เฉิดฉาย จริงๆบนเวทีนะครับก็ต้องบอกแหละว่าช่วงแรกๆน้องไม่ได้มี บทบาทไม่ค่อยมีโอกาสได้รับ หน้าที่ต่างๆอะไรสักเท่าไหร่ในวงใช่ไหมครับแต่ว่า พอหลังๆมานี้เนี่ย อ่ะตั้งแต่ น้องเป่ายิงฉุบเข้ามาติด เซเบอร์สึใน อัลบั้มที่สี่ของวง Gingham Check เนี่ย น้องก็เริ่มฉายแสงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ออกงานต่างๆบ่อยๆแล้วก็เนี่ยงานโรดโชว์ครั้งล่าสุดทั้งสองครั้งล่าสุด ผมเห็นเลยว่าแบบอู้ น้องร้องเต้นได้ดีมากๆเลยนะครับ คือดูเนียนกริบเลยอะคือ คือเมื่อก่อนผมก็ว่าแบบน้องก็เนียนไปกับพี่ๆเขาได้นะใครใครได้ดู stage บี ทรี จะรู้เลยว่า ยาหยีอ่ะเต้นเนียนไปกับ อ่า member บี ทรี ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองได้อย่างดีเยี่ยมเลยแล้วก็ อ่ะอันนั้นในส่วนของ theater ไงแต่อันเนี้ยในส่วนของโรดโชว์ซึ่งเพลงก็คนละแนวกันน้องก็ทำหน้าที่ได้ ดีมากๆนะครับสามารถร้องสามารถเต้นประสานกับ member ทั้งฝั่ง บี เอ็น เค ด้วยกันที่ หลากหลายรุ่นและน้องเป็นทั้งทั้งรุ่นน้อง ทั้งรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็น รุ่นพี่ไปแล้วนะครับรวมถึงแบบ mem ที่นานๆเจอกันทีทางฝั่ง ซี ซี เอ็ม เนี่ยน้องก็สามารถ กลมกลืนได้หมดเลยก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือความเก่งจริงๆนะครับบอกว่า คือน้องเก่งเก่งมากๆเลยทั้งเรื่องของการร้องการเต้นนะครับประทับใจมากๆอ่ะอันเนี้ยเรื่องเก่งที่หนึ่งที่แบบพอใจมากๆแล้วหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของ อ่าในช่วงของ High Touch หรือว่า อ่า ซื้อของ merchandise หรือคาเฟ่ที่น้องต้อง สื่อสารกับแฟนคลับ นะครับ ก็ ถ้าใครไม่ได้ติดตามน้องยาหยีบ่อยๆเนี่ย ก็จะมองแบบเผินๆว่าน้องเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุย อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่ง จริงๆก็ออกจากแนวอย่างนั้นอยู่เหมือนกันแหละน้องก็ออกแนวเงียบๆเน้นทำมากกว่าพูดใช่ไหมครับแต่ว่า พอมาเป็นไอดอลแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า น้องจะไม่สื่อสารเลยก็ไม่ได้นะเพราะว่าก็ต้องสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับ ด้วยต้องพูดคุยมันมีกิจกรรมหลายอย่างที่ต้องพูดคุยกับแฟนคลับโดยตรง นะครับซึ่งอ่ะไฮทัชเนี่ยใช่เลย ผมเนี่ย ไฮทัชสองครั้งที่ผ่านมาผมก็เข้าไปหาน้องด้วยนะครับแล้วก็ น้องก็พูดคุยกับผมดีมากๆแล้วแบบสัมผัสได้เลยว่าเออน้องอยากคุยกับผมจริงๆอ่ะดูจากสายตาอยู่การพูดคุยท่าทางอะไรประกอบกันหลายอย่างก็ผมก็รู้สึกว่า เออ happy มากๆนะครับกับสิ่งที่น้อง พูดคุยสื่อสารกับผมนะครับแล้วก็แบบเหมือนแบบพยายามถามว่ามาอีกไหมอะไรยังไงเหมือนอยากเจอผมอยู่บ่อยๆซึ่ง อันนี้ผมผม happy จริงๆแล้วก็พอออกมาแล้วผมก็ อยากรู้ว่า น้องสื่อสารกับผมแบบนี้เพียงคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าผมโอชิน้องผมทำ เขียนบทความให้น้องทำคลิปให้น้อง หรือเปล่า แต่ว่า ไม่ใช่นะครับเพราะว่า พอผมนั่งมองสังเกตอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ย ไม่ ไม่ได้ทำแบบนี้แค่ผมคนเดียว แต่น้องพูดคุยสื่อสารกับ ทุกคนอย่างเป็นกันเอง friendly มากๆนะครับ แล้วก็ปกติเราเห็นน้องแบบหน้านิ่งๆใช่ไหมหมายเลขสิบแปดจะหน้านิ่งๆเหมือนเหมือนกับน้องเป๊ะ แต่ว่าเออ เวลาน้องยิ้ม อะไรอย่างเงี้ยโหมันโลกมันดูสดใสขึ้นมาทันทีนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เออเนี่ยคือสิ่งที่ดีๆที่น้องยาหยีเริ่ม พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนพูดเก่งขึ้นสื่อสารกับแฟนคลับเก่งขึ้นมากๆแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วล่ะนะครับอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า อู้รู้สึกแค่นี้ก็พอใจจังเลย จริงๆเนี่ยคือแบบ น้องก็เป็นมานานแล้วในเรื่องของความมีน้ำใจอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมอย่าง คือใส่ใจคนอื่น ใส่ใจ member ด้วยกัน อย่าง ที่น่าจะทุกคนน่าจะจำความได้ดีที่สุดก็ตอนที่ น้องเอมมี่ไปทำการบ้านที่ ในหรืออ่านหนังสือที่ห้องซักผ้าที่หอ น้องก็ เห็นแล้วก็ถามว่าเอาทำไมมาอ่านหนังสือตรงนี้ แล้วก็เอาเรื่องราวดีๆของน้องเอมมี่มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งมันก็ได้เห็นเลยว่า น้องค่อนข้างใส่ใจ รายละเอียดของคนอื่นใส่ใจ คนอื่นแหละนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้หยุดตรงแค่นั้น เพราะว่า อย่างล่าสุดเนี่ยอ่ะหลายคนจะสงสัยใช่ไหมครับว่า อ่ะน้องยาหยีไม่ได้ติดเซบสึซิงเกิลนี้ แต่ ทำไมน้องยาหยีถึงได้ ขึ้นแสดงโรดโชว์สองครั้งติดๆกันเลยนะครับ ซึ่งอ่ะผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันแหละ แต่เป็น สงสัยไม่ได้สงสัยอะไรมากมายแต่รู้สึกว่า อ่ะน้องได้ขึ้นสองจัดครั้งติดก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราโอชิน้องอยู่แล้วได้เจอน้องบ่อยๆนะครับ แต่ว่าหลายคนก็คงสงสัยแหละ เอ๊ะทำไมน้องยาหยีถึงได้ขึ้นแสดงสองครั้งติดนะครับ ซึ่ง ไม่นานมาเนี้ยผม คือน้องก็ไม่ได้อธิบายด้วยตัวเองนะแต่ผมผม ผมได้ฟังได้ดูจากไลฟ์ตู้ปลา ซึ่งน้องสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ พูดว่า อ่าที่ที่ยาหยีออกสองครั้งติดเนี่ย เพราะว่า มี member อ่าไม่ว่างแล้วน้องยาหยีก็ อาสาเองเลยว่าอ่าถ้ามีใครไม่ว่างน้องก็พร้อมที่จะเสียบแทนน้องที่ทำก็พร้อมที่จะทำหน้าที่แทน นะครับ ซึ่งผมก็มองว่า อุ้ย รู้สึกดีจังเลยอ่ะคืออ่ามองในทางหนึ่งมันเป็นโอกาสของน้องนั่นแหละที่แบบ อ่าฉันจะได้เฉิดฉายได้โชว์ฟอร์มโชว์ ฝีมือของน้องให้ทุกคนได้เห็น แต่มองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของการที่น้องมีน้ำใจช่วยเหลือ คนก็คือ ถ้าแบบไม่มีไปใครไปแทนเลยอย่างเงี้ย member ที่แบบเขาไม่ว่างเขาก็รู้สึกแบบอึดอัดว่าแบบเฮ้ยฉันทำให้งานพังหรือเปล่า หรือว่างานส่วนรวมว่าสมมุติหาใครไม่ได้แทนไม่ได้จริงๆเนี่ย มันเหลืออยู่ห้าคนมันก็รู้สึกแบบ หวงหวงวิววิวไงมันก็ดูขัดขัดหน่อยใช่ไหมครับ น้องยาหยีก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่มาฉันช่วยทำตรงนี้ได้ ฉันก็ยินดีที่จะทำนะครับ ก็ รู้สึกว่า เออ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่น้องยาหยีทำได้แล้วรู้สึกว่าน้องน้องเยี่ยมมากๆจริงๆแค่นี้ก็พอใจ มากจริง ๆนะครับ แล้วก็อ่ะพูดปิดท้ายหน่อยก็ในเรื่องของโอกาสเนาะ ก็ตอนเนี้ยน้องยาหยีเริ่มได้รับโอกาสอะไรในวงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ ชื่นชมน้องนะที่แบบน้องรอคอยโอกาสของน้องมาโดยที่แบบไม่ได้ออกมาพูดโวยวายตีโพตีพายอะไรว่าทำไมไม่ให้โอกาสฉันเลย แต่น้องใช้ พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ต่อไปเรื่อยๆ จนคนเห็น ค่าเห็น ความสามารถในตัวน้องแล้วเลือกส่งโอกาสดีๆให้แก่น้องนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งโอกาสที่อยากให้ทุกคนช่วยกันส่งน้องไปให้ถึงให้ได้ก็คืองาน General Election เนี่ยแหละนะครับ ถ้า ใครเป็นแฟนคลับน้อง ใครชื่นชมน้อง ก็ช่วยกัน โหวตลงคะแนนให้น้องเข้ามามีรายชื่อ ติด สี่สิบแปด อันดับแรกนะครับเพราะครั้งที่แล้วน้องไม่ติดครั้งนี้ถ้าเกิดน้องติดน้องก็ได้ ออกจะได้ออกมาโชว์ฟอร์ม โชว์ผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ชื่นชอบให้ทุกคนได้พอใจอย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ